มาเจ้า เนื้อย่าง เนื้อย่าง อุ้ย มันเหลือง อุ้ย น่ากิ๋นก่อ กิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวตี้หุงตะวานะ <laughs> มาเจ้า กำแรกแหกหมาน น้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเปรี้ยวนะเจ้า น้ำจิ้มมะนาว บ่มีขมเจ้า ไปซื้อ นัวเหมาะ ชอบกิ๋นเนื้อแบบนี้เจ้า ถ้าย่างเต๋าถ่านนี่อาจจะหอมเนาะ อันนี้ใจ๊หม้อทอดไร้น้ำมัน ไร้น้ำมันเจ้า ลำเหมือนกั๋นเจ้า อยาก กิ๋นเนื้อย่างนี่ต้องรีบกิ๋นเนาะเจ้าเนาะ มันจะเป๋นไข ผักก็บ่มีกับเจ้า จิ๊นเน้นๆ <laughs> เสียว โอ้ย เคี้ยวปุ๊ดพ่องบ่ปุ๊ดพ่องอะเนาะเจ้าเนาะ หมักไว้ตั้งแต่ตะวาแล้วเจ้า ซื้อมาโลนึ่ง ว่าจะแบ่งไว้ทำผ่าจิ๊นนะเจ้า ผ่าจิ๊นใส่บะแตง ได้เมนูแหมแล้ว ข้าวปอแล้วเจ้า กิ๋นข้าวบ่าแลง วันนี้ตอนถ่ายคลิปอะถ่ายบ่าแลง กิ๋นข้าวเหนียว <laughs> มันจะย่อยยากเจ้า